เฮ้ย ใครวะ แล้วนั่นเสียงใครอะ เออ อาจารย์มูเซอร์เหรอครับ กับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่าเพื่อจะมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ก็วันนี้ที่เข้ามาเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาตัวเปล่านะก็วันนี้ก็ซื้อของมาให้ท่านอาจารย์มูเซอร์ด้วยนะก็มีดที่ พี่พี เอฟ ซี ได้บูชาไปก็ เงินเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับผมก็ซื้อของมาให้ท่านอาจารย์นะก็ นี่ผมก็ซื้อมากล่องใหญ่มาเลยแล้วก็ แตงโม แล้วก็ข้าวนิดหน่อยนะ ของอาจจะไม่เยอะนะทุกคนผมก็เอามาเท่าที่ผมแบกไหวนะทุกคนแต่ก็วันนี้อาจจะเดินทางไม่ไกลนะเพราะ อาจารย์ก็ มาหาผมครึ่งทางนะทุกคนก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านอาจารย์เนี่ยมารอผมหรือยังนะทุกคนก็ขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี มากเลยนะครับที่บูชาไป ของเล่มก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับทุกคน ก็มี พี่ พี เอฟ ซี ก็ถามมานะแต่คือไม่มีแล้วจริงๆนะครับ <coughs> หมดแล้ว ก็ปล่อยให้ได้แค่สองเล่มนะทุกคน ก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมลองถามดูว่ามีอะไรแบบ ให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยบูชาได้มั่ง นะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อนนะเดี๋ยวเอาของไปให้ท่านอาจารย์ก่อน ก็ของนี่มันอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ ผมก็จะพยายามเอามาให้เรื่อยๆนะก็ที่เห็นผมเนี่ยไม่ได้เข้ามาหาท่านอาจารย์บ่อยเนี่ยคือ ผมก็ทำงานทุกวันนะทุกคนก็ช่วยพ่อ ทำงานนะเขาก็รับเหมาปกตินะทุกคน ก็เลยไม่ได้เข้ามาป่าเลยนะก็นานๆจะเข้ามาที ก็เข้ามาก็ไม่มาตัวเปล่า ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรารีบเดินทางเข้าไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่านะครับไป ไปทุกคน ก็เดี๋ยวรีบเดินทางเข้าไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่านะครับ ก็เราก็นัด อาจารย์ไปแล้ว คนละครึ่งทางนะทุกคนก็ วันนี้ผมก็เดินทางมาไม่ไกลนะ <coughs> เข้ามาไม่ได้ลึกมากนะครับ เพราะผมก็แบก ของมาให้ด้วยก็มีแตงโมสองลูกแล้วก็ข้าวสารนะทุกคน ก็มามากล่องใหญ่ ก็มีคนเคยถามนะว่าฟุกจังเกิลทูเนี่ย หายไปไหนก็ฟุกก็ไม่ได้ทำคลิปแล้วนะครับก็ทำงานข้างนอก ช่วงนี้ฟุกจังเกิลทู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟุกเนี่ยจะกลับมาทำอีกหรือเปล่านะคลิป ก็ คนได้ยินไหมก็จะมีเสียงไม่รู้พวกตัดไม้หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางเข้ามาไม่ไกลนะ ก็โชคดีที่อาจารย์มูเซอร์เนี่ยก็ ออกมารับ ใกล้ๆนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปคุยเรื่อง <coughs> ของที่ พี พี เอฟ ซี อยากบูชานะว่าจะบูชาอะไรได้มั่งนะทุกคน ก็แต่มีดเนี่ยมีให้บูชาแค่สองเล่มก็ มี พี พี เอฟ ซี เนี่ยบูชาไปแล้วนะครับ ก็หมดละ ก็เลยวันนี้ ผมว่างจากทำงานผมก็เลยขึ้นมาหา ท่านอาจารย์มูเซอร์นะเอาของขึ้นมาด้วย ก็เดี๋ยวผม ได้สั่งไฟฉายสองลูก ไว้กับท่านอาจารย์แต่ตอนนี้รอส่ง รอของส่งมานะก็เดี๋ยว ของมาแล้วเดี๋ยว ผมก็จะชาร์จให้มันเต็มแล้วก็ให้เอาขึ้นมาให้ท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเรา มาดูว่า อาจารย์มูเซอร์ต้องการอะไรเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมก็ จะซื้อเข้ามาให้ท่านอาจารย์นะครับ ป่านี้ก็เงียบๆนะ แต่ต้นไม้เบลเลอร์เลยทุกคน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์มูเซอร์เนี่ยมาถึงหรือยังนะครับ ไม้เป็นพงไม้ต้นนี้ต้นเบลเลอร์เลยนะทุกคน ไป รีบเดินทางเข้าไปดีกว่านะครับ ก็อีกไม่ไกลผมว่าน่าจะเจออาจารย์แล้วนะ ก็ไม่ได้เข้ามาหาท่านอาจารย์นานเลยนะครับ ก็ คิดถึงอยู่ ก็ ทำงานอย่างเดียวเลยทุกคนคือผมว่างคือผมจะเข้ามานะถ้าผมไม่ว่างก็คือผมทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะแต่ผมอาจจะถ่ายน้อยลงนะครับทุกคน ทุกคนก็เข้าใจผมด้วยนะครับ ผมก็ทำงาน เกือบทุกวันเลยนะทำงานช่วยพ่อนะครับ เสียงเหมือนฟ้าร้องทุกคน ก็เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็น่าจะเจอท่านอาจารย์ มูเซอร์แล้วนะทุกคน ก็คงอีกไม่ไกลนะครับ เดี๋ยว วางของก่อน เดี๋ยวลอง นั่งรอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยว ไปทุกคน เราจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ วันนี้ก็เข้ามาคนเดียวด้วยนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ไม่ว่างกันก็เลยเข้ามาก็แบกคนเดียว โอ้ยหนัก
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะ
ใคร
แล้วนั่นเสียงใครอะ
เห็นไหม
เออ อาจารย์มูเซอร์เหรอครับ
เออ
โอ้ยโอ้ยผมเอง
มาแล้วหรือ
ครับผมอ๋อ
เออ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
โห ไม่ได้เจอหลายวันเลย
อืมไหนมาล่ะ
อ๋อก็เข้ามาหาท่านอาจารย์นั่นแหละ ก็นัดกันไว้เนี่ยผมเอาของเข้ามาให้ท่านอาจารย์ด้วย
อืม
ก็เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับท่านอาจารย์
สบายดีช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่
อืม แล้วอาจารย์โยคีเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
ท่านก็สบายดี นั่งสมาธิอยู่ที่
อ๋อ
บ้านของเขานู่น
อืม
อืม
<coughs> ทุกคน อ๋อวันนี้ผมเอาของมาให้ท่านอาจารย์ด้วย
เฮ้ย
มาม่า
นี่เหรอ เอ้ยขอบใจมาก
ก็ มีที่ท่านโยคีทำมาให้ก็มีคนเช่าไปแล้วสองคน
ได้เหรอ
ใช่ครับก็เลยผมก็เลยวันนี้ว่างไม่ได้ทำงานก็เลยเข้ามาหาท่านอาจารย์ซื้อของมาให้ด้วย
เออ
ท่านอาจารย์มารอผมนานยัง
เพิ่งมาได้พักเดียว
อืม
นู่นมาจากทางนู่น
อืม
ไปหาของให้ท่านอยู่ที่ด้วย
อ๋อหาอะไรเหรอครับ
อยู่ที่ให้มาหาของ
อ๋อ ครับผม ก็ มีพี่พี เอฟ ซี ก็สนใจมีดอีกอะแต่ผมก็บอกว่าไม่มีแล้วไม่มีทำให้ให้แล้ว
ไม่มีแล้ว
มีให้แค่สองเล่ม <coughs> คือวันนี้ผมเข้ามาผมก็อยากจะถามพี่
โอ้
เอฟ ซี ด้วยว่า มี อะไรที่พี่ เอฟ ซี แบบพอจะบูชาได้ไหม คือแบบ
อืม มันก็มี
ผมไม่มีหรอ
มีพระ แต่ว่ามีดเนี่ยก็คงจะ
พระ
ไม่ได้แล้วเพราะว่าเหล็กเนี่ย
มีครับ ครับผม
ใช้ไปหมดแล้ว เหล็กที่ได้มา
อ๋อ
ขาตีกับโยธีไปหมดแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าพระเนี่ย คงจะต้องรอก่อน
อืม
แล้ว
พระ
พวกเขาอยากได้จริงๆเหรอ
ก็ มีคนถามนะครับแต่ถามเรื่องมีดแต่พระนี่ผมไม่รู้ว่าท่านอาจารย์โยธีทำเป็นด้วยทำได้ด้วย
ทำได้เพราะว่า ท่านก็ทำให้ลูกศิษย์ชาวบ้านนี่แหละ
อ๋อได้ใส่กันแล้วครับ
ใช่เพราะว่าพวกชาวบ้านชอบไปหาของป่าแล้วพบเจอกับพวกสิ่งไม่ดี
อ๋อ
ท่านก็เลยเอาไว้ให้คุ้มครอง
ครับผม
แล้วก็มันก็ช่วยหลายอย่างนะ
ครับ
ก็ เออประมาณนั่นแหละ พระของท่านโยธีเนี่ย
อืม
ข้าก็มีอยู่องค์หนึ่งแต่ว่าไม่ได้เอามา
อืม ครับ
เก็บไว้ที่บ้านเอาไว้ที่หิ้งพระ
อืม
ท่านโยธีแจกทุกคน
ครับ
ถึงลูกน้องลูกศิษย์ด้วย
อืม
แต่ว่าคนข้างนอกนี่ ยังไม่มีใครได้นะ
ครับ
เพราะว่า ทำมาครบคนเลยเท่าที่ดูนะ
อืม แล้วถ้าผมแบบอยากขอให้ท่านอาจารย์โยธีทำมาให้พี่พี เอฟ ซี ของผมเนี่ยได้ไหมครับ หรือว่าต้องไปคุยก่อน
อืม เดี๋ยวข้าจะไป คุยให้ถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวข้าจะ บอกเจ้านะ
อืม
แต่ข้าคิดว่าท่านโยธีเนี่ยคงจะมีจิตใจ แบ่งปันอยู่แล้วคงจะไม่
อืม เพราะ พี่พีเอฟซี
งกหรอก
ก็ อยากเป็นลูกศิษย์อยากเป็นอะไรของท่านโยธีด้วยกับท่านอาจารย์ด้วย
อ๋อ ข้าเข้าใจ
ครับ
ก็ คงจะทำได้แค่ไม่เยอะนะ จะได้อาจจะได้ไม่ทั่วถึงแต่ก็พยายามทำให้เยอะที่สุด
อืม ครับผม
เพราะว่า มวลสารแต่ละชนิดที่อยู่ในป่าเนี่ยมันหายาก
อืม
หายากมาก
ครับผม
แต่ก็ พอหาได้
อืม
พอทำได้นิดหน่อย
ครับ
เองก็ลองไปถามพวกพี่ๆของเองดู
ครับ
ว่าถ้าเขาต้องการเนี่ย ข้าจะไปถามท่านโยธีให้ว่าท่านโยธีเนี่ยจะทำให้ไหม
อ๋อ
ถ้าเขาทำให้เนี่ย ข้าจะมาบอกเจ้า
ครับ
แล้วก็รอวันที่ ข้าเนี่ยจะปลุกเสกข้าจะให้เจ้าไปดู
อืมครับผม <coughs> ก็ตามนี้นะทุกคน ก็ ไม่รู้ว่า พี พี เอฟ ซี อยากบูชาหรือเปล่านะครับคือ จะเป็น พระนะเพราะตอนนี้ท่านอาจารย์โยธีก็ทำให้กับลูกศิษย์แล้วก็คนในหมู่บ้านใส่ ด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ผมก็มาถามให้ทุกคนนะ ก็ถ้าได้ก็แต่อาจจะไม่ทั่วถึงทุกคนนะแต่ก็อาจจะเยอะกว่ามีด นะทุกคน
อยากให้ ได้ทั่วถึงกันทุกคนนั่นแหละ
ก็เงินที่ได้นี่ผมก็จะซื้อของเข้ามาให้กับท่านอาจารย์ นะทุกคนก็อาจารย์อยากได้อะไรเนี่ยผมก็จะซื้อเข้ามานะก็ตอนนี้เหลือไฟฉายนะทุกคนอันนี้ก็ซื้อของกินของอะไรมาก่อนนะครับ ของใช้อย่างอื่นนี่ค่อยว่ากันอีกทีนะ แล้ว <coughs> ท่านอาจารย์มูเซอร์อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ
อืม
บอกผมได้แต่ตอนนี้ผมสั่งไฟฉายมาให้ท่านอาจารย์แล้วสองลูกไอ้ลูกเก่าพังแล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่มันไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
มันเปิดไม่ติด
อืม แล้วจะ อืม
โอ้ยแต่แต่ตั้งแต่มี
อืม
ไฟฉายเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกขึ้นเยอะ
อืม
ตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต้องมองไม่ต้องใช้ตะเกียงแล้ว
อ๋อครับ
ปกติเนี่ย พวกข้านี่ใช้ตะเกียงในการเดินทาง
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย มีไฟฉายยังให้มาสองลูกเนี่ย
ครับ
ก็เดินทางตอนกลางคืนได้สบายเลย
อืม
ไม่ต้องไปพึ่งตะเกียงกลัวดับอีกแล้ว
ก็อันนี้ผมสั่งมาให้ท่านอาจารย์ละแต่รอของ
อืม
แบบมาถึงบ้านผมแล้วเดี๋ยวผมจะ ต้องชาร์จให้มันเต็มมันอาจารย์จะได้แบบใช้นานๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เพราะเดี๋ยวผมก็
ก็แล้วแต่เอง
อ่า ก็แล้วอยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่มีแล้วแหละ
อืม
ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร
ก็ผมเข้ามาก็
แต่มีของกินเนี่ยก็สบายใจแล้ว
ก็อันนี้แตงโมไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เคยลองแล้วยังผมเคยซื้อมาให้ท่านอาจารย์แล้วมั้งครั้งหนึ่ง
โอ้ย เคยกินอยู่ที่เองเอามาให้รอบนั้น
ครับ ก็แล้วไอ้เข้มเป็นไงบ้างผมไม่เจอเลยไอ้เข้ม
ไอ้เข้มมาเหรอ
ได้ข่าวว่าบวชใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อทุกคน
มันออกบวชน่ะ ข้าเคยถามมันแล้ว
อ๋อ แล้วจะสึกตอนไหน
อืม คงจะ ไม่มีกำหนดวะข้าไม่รู้ว่าจะสึกตอนไหน
อืม ครับผม
แต่ถ้าสึกมาเนี่ยก็คงจะออกไปหาเจ้าแหละ เพราะว่า
ครับ ไม่ได้
มันบนว่ามันอยากจะพบเจอเจ้า
อืมผมก็อยากเจอมันผมไม่เจอมันนานเลย ผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันบวช
บวชแล้วเจ้าเข้มบวชเป็นพระ
<coughs> อ๋อ อ๋อเป็นพระถ้างั้นผมก็ต้องเรียกท่านแล้วแหละ
อืม
ผมเรียก ไปไม่ได้แล้ว
เอ้ยแต่ว่า เจ้าเข้มเนี่ย ตั้งแต่บวชเป็นพระเนี่ยคำพูดคำจาไม่เหมือนเดิมเลย
อืมครับ
เปลี่ยนไปเป็นคนละคน
ครับผม ก็อ๋อไม่มีกำหนดเลย
เออเพราะว่าตอนไปบวชเนี่ยตอนที่ลาข้าเนี่ย เจ้าเข้มไม่ได้บอกข้าด้วยว่าจะบวชกี่พรรษา
อืม
แต่ข้าบอกว่าจะไปบวชเอาเดินทางบวชก็
อืม ครับผม
แล้วแต่เขาว่าเขาจะบวชนานหรือไม่นาน
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดู
ก็ฝากบอก อืมต้องเรียกว่าอะไรอ่ะท่านเหรอหลวงพี่ได้ไหม
อืม เออเรียกลุงพี่ก็ได้เพราะว่า
อ่าหลวงพี่เข้มเลยว่าผมคิดถึงมากเลยอยากเจอมาก
อืม
แต่ตอนนี้ถ้าหลวงพี่เขาบวชอยู่ก็ให้เขา
ได้
อยู่กับธรรมะก่อนผมก็ไม่อยากรบกวน
อืม ให้มันศึกษาธรรมะกับ ท่านอาจารย์ไปก่อน
ครับผม
อืมแต่มันก็ไปบวชได้เกือบสองเดือนแล้วนะ
อืม
ก็นานมากๆแล้วตั้งแต่ข้านับมานี่ก็
นานแล้วนะทุกคน
ยี่สิบสามสิบวันแล้วมั้ง
อืม
นานมาก
แล้วช่วงนี้ท่านอาจารย์เจอไอ้หมอผีเจอยายเปื่อยบ้างไหมครับ
ช่วงนี้เนี่ย
หรือว่าไม่เจอเลย
ไม่ค่อยเจอ
เพราะผมก็ไม่ได้
ไม่รู้ว่าไปซุกที่ไหนพวกมันเนี่ย
ผมก็ไม่ได้เข้ามาหาท่านอาจารย์หลายวันเลยผมทำงาน ผมไม่ว่างเลย
ข้าว่านะพวกมันต้องมีที่ซุก หรือว่าที่แอบที่แบบว่าปิดบังจากตาข้า
ครับ
เพราะว่าในป่านี้เนี่ยข้าเนี่ยมองเห็นทุกจุด
อืม
แต่มองไม่เห็นเจ้าหมอผีกับยายเปย
อืม
แล้วก็ผู้หญิงตายท้องกลมที่เจ้าบอกเนี่ย ข้าว่าไอ้หมอผีตนนั้นเนี่ยมันยัดใส่หม้อแล้วมั้ง
ผมไม่รู้เหมือนกันเลยครับท่านอาจารย์
ถ้ามันยัดใส่หม้อเนี่ยก็ต้อง รอปลดปล่อยแล้ว หมอผีมันก็จับหมดเลย
ฮะ
ไอ้ยายเปื่อยเนี่ย
แต่ยายเปื่อยตอนนี้นี่น่าจะอันตรายที่สุดเลยตอนเนี้ยครับ
อืม ไม่รู้ว่ามันแปลงกายเป็นใครหรือเปล่า
อืมตอนเนี้ย
กลัวมันจะแปลงกายเป็นคนในหมู่บ้านข้าแล้วเข้ามาทำร้าย
ผม
ชาวบ้าน
ผมเจอล่าสุดนี่ก็ลุงสุข ล่าสุดที่ผมเห็นนี่ก็ ลุงสุขนี่ก็เกือบโดนเล่นงานเลยท่านอาจารย์
ใช่หรือ
ใช่ก็แกเนี่ยร้ายกว่าเดิมมากเลยแล้ว หลานยายเปื่อยที่ผมให้ไปอยู่กับ อาจารย์มูเซอร์นี่อาจารย์เจอแล้วใช่ไหมครับอืมเป็นไงบ้างมันดื้อไหมไอ้นี้
ไม่ดื้อ
แต่มันไม่ค่อยพูดใช่ไหมฮะไอ้เนี่ย
มันเงียบมาก
ใช่
มันเป็นคนเงียบ
เงียบๆไม่ค่อยพูดเลย
ไม่
แล้ว
แต่มันไม่แฝงไปพิษด้วยพิษร้ายนะ
โอ้ครับผม ก็
ไม่เหมือนกับยายเปื่อย
อืม
เพราะว่าข้าอยากจะบอกให้เองเนี่ยระวังตัวไว้
ครับผม
ไอ้พวกยายเปื่อยเนี่ยมันเป็นพวกที่ล้างแค้นแบบ มันโดนกระทำแล้วมันชอบแค้น
ครับ
มันจะไม่ยอมปล่อยเองไปง่ายๆแน่นอน
ครับ
ที่มันหายไปเนี่ยข้าไม่รู้ว่ามันไป
ก็
ทำกำลังให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นหรือว่า ไปทำวิชาอันใดหรอกนะ แต่คิดว่าเนี่ยมันน่าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อจะมาเล่นงานเอง
ครับผม
เพราะเองเนี่ยเคยไปไล่ กระทืบมันใช่ไหม
ใช่ก็แต่ตอนอันนี้ผมกับยายเปื่อยเนี่ยคุยกัน เจอกันคุยกันเสร็จแล้วครับว่าจะไม่ตามล่ากันแล้วแต่ตอนเนี้ยยายแกเป็นอีกร่างหนึ่งแล้ว คือก่อนหน้านั้นยายก็บอกว่าถ้ายายเป็นอีกร่างหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็อย่าเข้ามาใกล้เพราะ ยายจะทำร้ายทุกคนที่แบบยายเจอ
ก็ น่าจะมีสองจิตสองร่างหรือเปล่า
ก็เลย ใช่ครับแต่ตอนนี้น่าจะเหลือร่างเดียวที่อันตรายที่สุดเลย ก็เลยแกก็เลยฝาก ไอ้น้อยมาให้ผมดูแลผมก็เลยให้ไปอยู่กับท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อน พอแกก็บอกว่าถ้าไอ้น้อยอยู่เนี่ยกลัวจะจับ กินไอ้น้อยก็เลยไม่อยากให้หลานแกอยู่กับแก
แสดงว่า ยายเปื่อยที่จริงที่ เป็นเจ้าของวิญญาณเนี่ย โดนปอบกินไปแล้ว
ใช่ผมว่างั้นแหละครับ
ปอบกินวิญญาณไปแล้ว แล้วปอบเนี่ยมันก็ สิงร่างต่อ ที่เราคุย อยู่นั่นเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราเจอมันเนี่ยมันไม่ใช่ยายเปื่อยแน่นอน
ใช่ผมก็ว่า
อาจจะเป็นปอบแล้ว พวกผีปอบเนี่ยมันแค้นนะ
ใช่
มันโดนแล้วมันจะแค้นมาก
ครับ
แค่มันรอเวลา
อืม
เอ็งเดินเข้ามาเนี่ย เอ็งก็ต้องระวังตัวด้วยล่ะ
แต่วันนี้ก็โชคดีหน่อยที่ท่านอาจารย์มาก็เกือบถึงหมู่บ้านเลยออกไปตรงนี้ก็ถึงหมู่บ้านแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกล
ใช่อาจารย์ออกมารับผมไกลมากเลยก็เดินทางไม่ไกลแล้วก็ของก็ยกมาก็หนักเหมือนกัน
เออ ของก็หนักดี
ครับ ก็เดี๋ยว อาจารย์ต้องไปหามวลสารต่อใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวจะไปหาของให้ท่านโยธีเพิ่ม
ให้ ให้
แกจะทำอะไรไม่รู้
ครับผม
เดี๋ยวลองรอดู
ก็ถ้างั้นผมขอเดินทางกลับเลยนะครับ
เออ
ก็ขอลาท่านอาจารย์มูเซอร์เลยนะครับ
เออ
วันนี้จะเป็นของ
โชคดี เดินทางกลับปลอดภัยล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
เอาไปให้ไอ้น้อย
ข้าก็ เออ ไปให้เจ้าน้อยแล้วก็เจ้าโก้ กิน
ครับถ้างั้นผมขอลาเลยนะครับ
เออโชคดีล่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
เดี๋ยวถ้า ถ้าผมถ้าผมว่างไงเดี๋ยวผมจะมาหาท่านอาจารย์ต่อนะครับ
อืม เดี๋ยวข้า
ลอง คุยให้ผมดูก็ได้ครับกับท่านอาจารย์โยคี
ได้ได้
ว่าเขาทำให้ได้ไหม
เดี๋ยวข้าจะไป ทำให้
ครับแต่
ถ้า ท่านโยคีไม่ ติดใจอะไรเนี่ยเดี๋ยว ข้าจะมาบอกเจ้านะ
ครับผมก็ จำกัดด้วยใช่ไหมครับพอทำได้ไม่เยอะ
ก็น่าจะมีแค่เท่าที่ทำได้นั่นแหละเพราะว่า
อืม
มวลสารแต่ละชนิดเนี่ย ที่จะทำพระหนึ่งองค์เนี่ยมันเยอะแล้วก็มันหายากนะ
ครับ อืม
อาจจะทำได้ไม่เยอะแต่ก็ จะทำให้
ครับผม ก็ทุกคนตามนี้นะก็ท่านอาจารย์ผมกลับแล้วนะครับ
เออโชคดีเจ้าคิง
ครับผม ก็ทุกคนตอนนี้ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็กลับแล้วนะก็ต้องไปตามหาของไม่รู้ว่าหาอะไรต่อนะ ให้ท่านโยคีนะทุกคนก็เดี๋ยว เราก็กลับกันละ ปะก็ตามนี้นะทุกคนผมก็มาถามให้พี่ เอฟ ซี แล้วนะครับก็ตอนเนี้ย ท่านโยคีก็ทำพระให้กับชาวบ้านอยู่ก็เดี๋ยวลองให้ท่านอาจารย์มูเซอร์เข้าไปคุยดูนะครับ ว่าทำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ไหมเอาไว้แบบห้อยคอไว้แบบ ไปทำงานอย่างเงี้ยก็ใส่ไป นะเป็นโชคเป็นลาภ ของพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ก็ถ้าเรื่องบูชาไงผมก็ อาจจะไม่แพงนะครับก็ให้ทุกคนเช่าได้แบบ ราคาไม่แพงหรอกผมไม่ไม่รู้ว่า มันต้องรับเช่าไง ก็เอาถูกไว้ก่อนก็แต่เงินที่พี่ๆ เอฟ ซี เช่าเนี่ยผมก็จะ นำของเนี่ยแบบที่ผมซื้อมาเนี่ยมาให้ท่านอาจารย์นะทุกคน ก็ตามนี้นะครับก็ คลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมรีบเดินทางกลับไปช่วยพ่อยกไม้ ต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ ก็ผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยไม่ได้ลงคลิป อาจจะลงคลิปนานๆทีก็ผมก็ทำงานนะทุกวัน ว่างก็จะขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ